ครับผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับแล้วก็ นะครับพ่อพี่น้องที่รับชมคลิปของทิดบาจันทบนทุกท่านครับพี่น้อง คลิปนี้ครับพี่น้องอ่าออกรถไถอินดี้ครับทิดบาจันทบนครับพี่น้องพาพี่พาน้องมา เบิ่ง อ่าตัวนี้เป็นนิวฮอลแลนด์ครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมารีวิว อันนี้ทิดบาจันทบนมาอ่าจังหวัด มหาสารคามนะครับ มหาสารคามอำเภอวาปีปทุมครับพี่น้องจังหวัด มหาสารคามนะครับตอนนี้มาพอดีที่บาจันทวนมาอุปกรณ์อยู่อ่าทางสำนักงานใหญ่นะครับ เรืองชัยมอเตอร์นะครับอำเภอวาปีปทุมครับ อันนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายของนิวฮอลแลนด์พี่น้อง ก็เลยถือโอกาสนะครับอัดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันครับ มาเห็นตัวจริง ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับ ขนาดสี่สิบเก้าแห้งมาครับตัวนี้ สวยงามอยู่ได้พี่น้องนะครับ สวยงามสวยงามครับตัวนี้ประกอบใบมีดแล้วเรียบร้อยครับ ประกอบใบมีดแล้วนะครับสองคันที่จอดเฮียงกันทั้งหน้านะครับ หล่อสีขาวๆนะครับ ขนาดยางเป็นของกูดเยียนะครับยางเป็นของกูดเยีย อ่า ยางหนาตัวนี้น่าจะเป็นเผาข้าหนาตรง นะครับ อ่าเป็นค่าหนาตรงอีหลีนะครับเป็นค่าหนาตรงเป็นค่าระบบเปิดบ่แม่นค่าระบบปิดครับพี่น้องตัวนี้ ค่าระบบเปิดนะครับเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ ขนาดล้อน่าจะใหญ่กว่า รถที่เป็นค่าหนาตั้งนะครับแต่สมมติว่าเป็นเผาชุดชุดชุดเผาหนาตั้งเนี่ยมันจะล้อหนามันจะหน่อย อ่าตัวนั้นคือจะลงน้ำลงตมได้นะครับแต่ถ้าเป็นล้อค่าหนาตรงนี้คือรถจะลงน้ำลงตมบ่ได้มันจะบ่เหมาะจังซี่นะครับ ถามว่าลงเฮ็ดงานได้บ่ก็เฮ็ดงานได้คือกันนั่นแหละครับแต่ว่าก็จะมันก็จะบ่เหมาะกับงานหนักงานผมจังซี่นะครับ ถัดมาตัวนี้ โอ้ ที ดี ห้าจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ตัวใหญ่พี่น้อง เป็นตัวจริงนี่ใหญ่คักเลยนะครับ อ่านะครับอันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำกันซื่อๆเด้อพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งน้ำกันนะครับมาเบิ่งน้ำกันพอดีว่า ถือโอกาสเนาะวันนี้ได้มาเยี่ยมมาชมทาง อำเภอสารคอ่าทางจังหวัดสารคามนะครับอำเภอวาปีปทุม เป็นขายนิวคันแรกก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นใบมีดของยี่ห้อแซงกึ่งแล้วครับนี่ กระจังหนากาดขางงามเหมือนกันได้อพี่น้อง นะครับ สวยงามสวยงามอยู่ครับ กะ ดู กระใหญ่อยู่นะนะครับดูกระใหญ่อยู่แต่ว่าถ่ายแนมเบิ่งจะหน่อยอยู่ครับแนมเบิ่งกะจื้อจี พอปานกันล่ะกับห้าสิบแรงจอห์นเดียร์ แต่ว่ายางมันจะเป็นของกูดเยียร์ตัวนี้จะเป็นแต่ว่าคันเป็นจอห์นเดียร์จะเป็นยางของ บี เค ที ครับ บางบางรุ่นจะใส่ยางกูดเยียร์นะครับคันเป็นรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะ โอ้ยอยากรีวิวเปรียบเทียบเบิ่งเด้เนาะ พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจเนาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์รถไถอยู่สินะ สำหรับตัวนี้ครับ นี่จะเป็นที่ดี อาร์ ที ซี สี่แปด อาร์ ครับที่เจ็ดแรง ติดบุงกีครับพี่น้อง ผมก็บ่แน่ใจเรื่องของราคานะครับ <laughs> ตัวนี้ว่าราคาจะอยู่เท่าใด ส่วนส่วนถ่ายประมาณนี้เลยพี่น้อง กับ กันใหญ่อยู่นะ ถือว่าใหญ่อยู่ พี่น้องถือว่าใหญ่อยู่นะครับบึกบืนดีครับ แต่ว่ากระโหลงโจง อ่าประมาณนี้ส่วน ครับ โล่งโจงเลย คันนิวอ่าคันจอห์นเดียร์นี่มันจะมีถังน้ำมันอยู่ข้างหลัง นะครับอยู่ข้างหลังนี่ถังน้ำมันอยู่อยู่ข้างหลัง หลังเบาะนะครับ หลังคนขับ แต่ว่าถ้าเป็นอ่านิวฮอลแลนด์ถังน้ำมันเขาจะอยู่นี่ครับ นี่ครับดำดำ ดำดำนี่คือถังน้ำมันเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับ เปิดเติมอยู่นี่อยู่ข้างบนนะครับหมองฟ้ากระโปรง นะครับมีแผ่นเหล็กกัน กันความร้อน ครับ ปั๊มก็จะเป็นปั๊ม แถวเลี่ยงคือกันครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์สามสูบพี่น้องเป็นปั๊มปั๊มตัวเดียวกันเลยล่ะกับของจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ นะครับห้าศูนย์ ห้าศูนย์ดีปั๊มแถวเลี่ยง ครับ เป็นการ ดึงวาล์วดับครับพี่น้อง นะครับ ประมาณนี้เกียร์ โอ้ เดินหน้าแปดถอยหลังแปดเป็น shuttle พี่น้อง เป็น shuttle ครับเดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถครับ ปัดโทมาตรฐานอยู่ครับ เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถเลย โอ้นะครับที่ที่ สามจุดห้าศูนย์ รูปทรงก็สวยอยู่นะนะครับก็สวยอยู่ แล้วแต่ผู้มักครับแล้วแต่ผู้มักนะครับแต่ตัวนี้อ่าถ้าที่คิดว่าจะในบน จำบ่ผิดเนาะแรงบิดจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนิวตันเมตรครับ หน่อยกว่าของจอห์นเดียร์อยู่ ประมาณสิบสองนิวตันเมตรครับ หน่อยกว่าของจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีอยู่นิดนึงครับประมาณสิบสองนิวตันเมตรประมาณนี้แหละ ถ้าตอนนี้ถ้าตอนนี้คือ คิดว่าจะในบนจำบ่ผิดน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนี่แหละ นะครับหลายกว่าจอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ห้าดีอยู่อ่านิวตันเมตรครับหาแห้ง แต่ว่าก็แรงบิดหน่อยกว่าห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีอยู่ครับ ประมาณนี้ โอ้มันมาตรฐานเลยสต็อกรถเพิ่นหลายครับมีเรียกหลายคันนะครับอ่าเปิดตัวมาใหม่ๆกับที่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ อยู่ข้างในเพิ่นครับที่บาเจนบนเห็นอยู่นะครับ นี่เห็นอยู่นะครับ อ่ะพี่น้องคลิปนี้เบิ่งกันยาวๆนะติดกระบะติดหลัง ติดอันนี้ก็มี ติดซาลีก็มีโอ้ย มาตรฐานอีหลีพี่น้อง นะครับสต็อกรถเพิ่นหลายแห่งครับพี่น้อง อันนี้เป็นสำนักงานใหญ่ครับของทิศบาจนิบลครับเป็นบริษัทแม่ของบริษัทเรื่องใช่นะครับผม โอ้ทางอุบลก็คือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของจอห์นเดียร์นะครับ เป็นสารคามหรือว่าอำเภอวาปีปทุมนี่เป็นตัวแทนจำหน่ายของนิวฮอลแลนด์ครับ นี่ครับอย่างไรตัวใดกับเขามาหาเพิ่นเลยเบิ่งเลยเด้อครับพี่น้องนะครับมักนิวฮอลแลนด์มักจอห์นเดียร์ก็ติดต่อได้เลยครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งครับทิศบาสจอห์นเดียร์อุบลครับยินดีให้บริการครับ ทุกเคสทุกเงื่อนไขพี่น้องรับเทิร์นรถเก่านะครับเอามาแลกรถใหม่ก็ได้ให้กันเด้อครับเด้อ คลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอย่างนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับซ้ำนี้อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ขอให้พี่น้องนะครับอยู่ดีมีแห้งนะครับสำบายดีนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับผมอ่าทำมาหาขึ้นนะครับกิจการลุงลำลุงเรื่อยนะครับผมอ่ากิจการเจริญรุ่งเรืองครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทิศบาจริบลขอกราบสวัสดีครับ